สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องไปสู้คุณทุกคนครับมาผมมาพอกับบ่าวยูรอีกคือเก่าครับพี่น้อง นะครับบ่มีหยังครับวันนี้นะครับมากินต้มมาม่าสู่พี่สู่น้องเบิ่งซื่อครับผม มาครับมานะครับ อาหารเช้าครับอาหารเช้า อ่าเลิกงานนะครับผมก่อนสิรับที่นอนเนาะ นะครับ เป็นโอ้ต้มมาม่าครับผม ต้มมาม่า แซ่บๆครับมื้อนี้เป็นมาม่ารส ต้มยำทะเลว่าซั่น นะครับ ลองครับมาสดน้ำร้อนๆน้ำกันครับสดน้ำร้อนๆแซ่บๆครับผม นะครับโอ้บีบักนาวบักนาวใส่จักหน่อยครับ เพิ่มรสชาติจี๊ดจ๊าดครับจี๊ดจ๊าดถึงใจครับ นี่บาดนี้ หืมสมแท้บาดนี้ มาพี่น้องมาเด้อครับมากินมาม่าน้ำกันครับ กับ อาหารโปรด เวลานี้ชั่วโมงนี้นะครับจีนี้ยังไปบ่ได้นะครับนอกจากเมนูมาม่านะครับ มาม่าปลากระป๋องว่าซั่นครับอาหารโปรด มาม่าปลากระป๋องกับไข่เนาะ สองสามอย่างนี่แหละครับขาดบ่ได้ครับชีวิตคนเฮา มาครับมา ซดน้ำกันครับร้อนๆครับ อืม แม่มนี่ โอ้เปรี้ยวจี๊ดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โล่งคอดีขนาด เอาจักรอบปะนะ โอ้แซ่บๆพี่น้องรสชาตินี่โอเคเลยครับแซ่บๆมาครับมา ครับ โอ้ฮ้อนแต่เนาะ สิบ่ลวกปากโบลกปกหมดนะบัดนี้ มาครับแม่มึงนี่ตักคำบักไงนึง อืม อืม โอ้ ลงคอลงคอ โอ้ย กูมีแห้งท้องพี่น้องเอ้ย ออกฮ้อนท้องวาบวาบปะเนาะ อืม อืม ข้างกับหัวโอ้ มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อ มา ต้มมาม่านำกันครับมื้อนี้ สองห่อครับมื้อนี้สองห่อ ครับสองห่อเลยครับ อืม อืม ขอเข้าน้ำจักหน่อยกัน อืมมาดิ ยกตัวไปมาดิ เข้าน้ำแล้วเรียบร้อยยกแรก <coughs> มาครับมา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 กินมาม่านำกันครับต้มมาม่าครับสองห่อสองห่อครับสองห่อมาดิ ซดน้ำร้อนๆลวกลิ้นลวกปาก โอ้เบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับเบิดแล้วเกลี้ยงแล้วนะครับปูยังน้ำยังน้ำหน่อยนึงครับ โอ้อิ่มพอดีแล้วครับพี่น้อง อิ่มเป๊ะได้เต็มท้องเลยบัด เอาละครับ ครับถ้าเธอชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกับบ่าวยูรเนาะครับเนาะ ครับพอไหมในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับอยู่ดีสบาย มีแห้งสู้ทุกคนสวัสดีครับ